ยังสกายสกายหยอดไปแล้วนั่นหนึ่ง
สกายหยอดไปแล้วหนึ่ง
เออไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบลูกเล็งดี
เอาเลยเอาเลยได้ไหม อาจจะได้เลยนะอาจจะได้นะเอาเลยอย่าเถอะ
เฮ้ยเกือบเกือบเกี่ยวนั่นได้วะเกี่ยว
ตาชินั่น
ทำมันเกี่ยว
ฝากหน่อย
ครับ
อ่ะป๊าป๊าอุ้ม
ๆให้ป๊าป๊าอุ้มอะไร
ให้มันเล่นได้
ฮะ มาดูเฮียนั่นก่อนลูกสลับกันสลับกัน
ย้อนไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้มั้งอ่ะ
ดูนั่นดูเฮียนอนดู
มาดูมาดูก่อนมาดูลูก ดูก่อนดูก่อน
นั่นเฮียนอนจะเชี่ยวกุด
ลงมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ค่อยอีกครั้งหนึ่งค่อยจะกลายเป็นสองครั้งไหม
เดี๋ยว
อ่าหนูจะหยอด
ไป ไหนดูดูดูเฮียนอนก่อนสลับ
นี่นี่สลับกันเล่นลูกมาดูมาดูเฮียนอนก่อนเร็ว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 
เอาเลย
เร็วเร็วอีกลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ย
เอาที่ไป
อ่าน้องน้องจะเอาไหนลูก น้องเอาไหนตู้ไหนเดี๋ยวมาถ่าย โอ้ยนั่นลง
เล็งดีๆเล็งดี
โอ้ย เสียว เสียวเสียวสลับกันสลับกันลูกสลับกันไปดูเฮียนอนก่อนไปเชียร์เฮียนอนก่อนเร็ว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  เร็ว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  ลุ้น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 
เชี่ยวกุดเชี่ยวกุดอยู่นะ
อุ้ยนี่ลุ้นนะนี่ลุ้นแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว โอ้ย
นี่การ
ลุ้นลุ้นกันทั้งครอบครัว
สาม สองหนึ่ง
ไหน
เอาเลยเอาด้วยกัน
หยอด
เอาเลยเลิกเอาเลยเลิกมามา
ๆใครไม่ลองตัวเออตัวตัวนี้เอาตัวเล็กนั่นแหละ
เอาไหนลูก
เดบานี่
เออเออเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ดูสกายก่อนละกัน
เอาดูสกายกันดูสกายกันค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น
สกายตัวกระต่ายไม่ได้หรอก
เอาลุ้นลุ้นลุ้นเอาตัวไหนเอาตัวเล็กนี่เหรอลูกเอาตัวเล็กๆเออเอา โอ้ยอันนี้มันแบบว่าปล่อยเร็วเกิน ปล่อยเร็วมาเอาไปดูเฮียนั่นน่ะนะ ไปดูเฮียนั่นดูเฮียนั่น
นู่น
ดูเฮียนั่นก่อน
โลตัสพนมไพรไหมมันเอามาลง คีบเนี่ยโคตรง่ายเลยหมด ว่ามันเบิร์ดทุกมือวะ
อุ้ยเฮียนั่นโอ้ย หมดหรือยังหมดหรือยัง เอ้าลูกไปไหนแล้ว สกาย สกายไปไหนแล้วอ่ะ อืม อืม เออเลยลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลยทำมามาดูด้านข้าง
มาดูก่อน
โอ้
อยากคิ้วก็จะการเอาลง
โอ้ยโอ้
ไปพอแล้ว
พอแล้วค่ะ เอ้าของเฮียนอนยังไม่หมดเหรอ ของเฮียนอน
หมดแล้ว
คุณแมน
หมดแล้ว
พอแล้วนะคะ อุ้ยลุ้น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 ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พอพอแล้ว
พอแล้วเด็กๆพอแล้ว
เอาสนุกเฉย
เอาเอาเอามีอีกมีอีก มีอีกมีอีก มีอีก
ๆเอาเดี๋ยวไปเอาให้
เอาให้
สองร้อยไปเดี๋ยว
ไปแลกใหม่อ่ะแลกใหม่อ่ะแลกใหม่
พอแล้วนะคนละสองเราพอนะ
พอแล้วเราจะไปกินข้าวแล้วลูก
ทีนี้พอแล้วนะลูกนะ
เดี๋ยวไปแลกอีกแลกอีก ไหนเฮียรอนเฮียรอนตู้ไหน
ที่ไม่ลองตัวนี้ดู
โอ้ที่จะเอาตัวสีดำนี้ใช่ไหมให้ได้ใช่ไหมลูก น่ะเดี๋ยวรอก่อน ป๊าป๊าไปแลกเหรียญเหรอ ป๊าไปแลกเหรียญอยู่ อืม แลกเหรียญแลกเหรียญแลกเหรียญตรงนี้
คืนแล้วเห็นไหม
โอ้ยแลกเหรียญ ได้หรือยังลูก
ไปไหนเฮียนอน
ไป
เฮียนอนเหลืออีกกี่เหรียญ ไม่ของน้องก็สองคนละสองไง หมดนี้ก็พอแล้วนะครับ
พอแล้วนะเอาเร่งดีๆนะลูก น้องไกลเร่งดีๆนะลูก
ได้แล้วเอาเลยเอาเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย อืม เอาเอาตัวไหนลูก นี่นี่ลุ้นลุ้นเฮียนั่นต่อตัวสีดำนี่จะได้ไหม ลุ้นก่อนลุ้นก่อน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
สกายหมดหรือยังคะ
เหลือตัวนี้
กายหมดหรือยัง สกายไปไหนอ่ะ
ตาย
เอาตู้ใหม่แล้วลูก
ตายแล้วเนี่ย
ไหนเอาตู้ไหน ตู้ไหนตู้ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนอันสุดท้ายหรือยังเหรียญสุดท้ายยัง ไหนเอาไหนลูก
ไปรู้ตัวเดียวก็ได้
นี่เอาตู้นี้เหรอตู้นี้เหรอ อ่าเอาเลยเอาเอาเล็งดีๆนะลูกเล็งดีๆ เอาน้องกายเล็งดีๆ อืมเล็งดีๆนะลูก ไปอีกไปอีกไปขวาอีก เอามันไปไม่ได้แต่นะเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพอแล้วไป
พอแล้ว